สวัสดีค่ะวันนี้ป้าส้มกับพามาแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะพี่น้องโอ้ยนึกอยากกินค่ะอยากทำอะไรก็กินเลยค่ะพี่น้องนะทำเลยนะคะนี่คือเป็นหมูหวานค่ะพี่น้องหมูเค็มหวานนะคะ ก็คือสามรสนั่นแหละค่ะพี่น้องก็คนไหนชอบหวานหวานมากนะคะวิธีทำไม่ยากค่ะนะคะเอาเรามีหมูสามชั้นนะคะพี่น้องหมูสามชั้นไปล้างนะพี่น้องล้างให้เรียบร้อยนะคะพี่น้องปั๊บเราก็นำมาต้มนะคะพี่น้องต้มน้ำนี่ป้าต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล้างเรียบร้อยแล้วมาต้มน้ำให้เดือดนะคะพี่น้องต้มนะคะเพื่อกันคาวนะคะป้าจะใส่ขิงตะไคร้ค่ะพี่น้องแล้วก็เกลือต้มนะคะพี่น้องต้มประมาณก็10 นาทีนะคะพี่น้อง นะคะจากนั้นปั๊บให้มันเด็ดน้ำค่ะจากนั้นปั๊บเราก็มาเริ่มเลยนะคะพี่น้องนะที่จะมากวนที่จะมาผัดนะคะพี่น้องก็คือเริ่มแรกนะคะจากเราต้มเสร็จนะพักหมูสามชั้นเรียบร้อยหั่นชิ้นนะคะพี่น้องจากนั้นนะก็คือนำสมุนไพรค่ะพี่น้องนะคะก็จะมี อะไรนะพริกไทยดำรากผักชี แล้วก็มีกระเทียมนะคะพี่น้องแล้วก็มีขิงนะคะขิงหั่นซอยแล้วฮะโขกไปเลย3 อย่างพี่น้อง3 อย่าง4 อย่างแล้วก็โขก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 ลงไปนะพี่น้องโขกแห้งๆนะคะโขกให้เปียกกันจากนั้นปั๊บนำหม้อนะคะพี่น้องหม้อมา ใส่ น้ำมันพืชนะคะพี่น้องหน่อยนึงนะคะจากนั้นปั๊บเอา3 อย่าง ที่เราโขกสมุนไพรนะคะลงไปผัดก่อนนะคะไปผัดผัดผัดไปกวนให้เรียบร้อยผัดให้มันหอมนะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราก็นำนะคะพี่น้องน้ำซุปนี่อย่าทิ้งนะคะเพราะว่าเราต้องเอาไว้เติมนี่นะคะที่ไม่ป้าถึงไม่ทิ้งนะคะน้ำซุปที่ต้มน้ำหมูสามชั้นนะคะจากนั้นปั๊บพี่น้องเราก็คือนำหม้อนะคะ น้ำมันพืชนะคะพี่น้องลงไปโตลงไปผัดรวมกับ พริกไทยแล้วก็รากผักชีที่3 อย่างสมุนไพรที่เราตำไปเรียบร้อยแล้วนะคะลงไปโขกเลยค่ะพี่น้องนะคะโขกเอาลงไปผัดเลยนะคะผัดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราหมูสามชั้นนะพี่น้องลงไปผัดเลยนะคะไปผัดนะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราก็คือนะเอาน้ำซุปเนี่ยนะคะพี่น้องน้ำซุปที่เราต้มไว้เนี่ยค่ะใส่ลงไป2 ช้อนนะคะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราเติมสีสันให้สวยนะคะ อะไรนะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะคะพี่น้องซีอิ๊วดำเติมใส่ลงไปนะให้สีคนไหนมากอะชอบมากชอบดำอะไรก็ใส่ไปค่ะพอดีใส่พอดีใส่พอดีงามค่ะพี่น้องนะคะจากนั้นปั๊บเราก็คือนะฮะตุ๋นเลยค่ะพี่น้องเราคือสำหรับไว้ตุ๋นนะคะตุ๋นแห้งๆนะเราชอบนะคะพี่น้องก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะพี่น้องน้ำตาลปี๊บใส่เราชอบหวานมากก็ใส่หวานนะคะพี่น้องคือป้าจะใส่พอดีป้าไม่ค่อยกินหวานมากนะเค็มก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเติมขนอนนิดนึงชูรสนิดนึงนะคะพี่น้องให้ได้ออกหมูหวานนะคะ3 เค็ม2 รสนะคะหวานเค็มนะคะพี่น้องเขาเรียกว่าหมูเค็มนะคะหมูหวานหมูเค็มนะคะสำหรับอาหารนี้แบบให้เด็กๆทานอร่อยค่ะพี่น้อง นะคะจากนั้นเราก็ตุ๋นเลยค่ะพี่น้องนะคะป้าก็ยังเอาขิงนะคะมาหั่นนะคะใส่ด้วยแล้วก็กระเทียมนะคะพี่น้องจากนั้นป้าเราเต้าหู้ด้วยป้ามีเต้าหู้พอดีป้าเลยนึกได้ว่าเอ้ยอยากกินอะไรเนี่ยฮะมันเป็นอาหารแบบคนจีนก็ชอบกินนะคะพี่น้องคนไทยก็กินแบบเด็กๆนะคะกินกับข้าวร้อนๆป้าก็ตั้งหม้อข้าวอยู่นะคะนี่แหละค่ะคนไหนอยากจะทำนะคะพี่น้องเราก็ตุ๋นเลยตุ๋นให้มันแห้งๆนะพี่น้องนะคะจากนั้นเราก็คือนะชิมนะพี่น้องนะชอบรสชาติแบบไหนนะคะเราก็สามารถเอามาเสิร์ฟได้เลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือสูตรนะคะหมูสามชั้นนะคะพี่น้อง สเปคนะคะป้าไปซื้อมาตะกี้สเปคนะพี่น้องคือเป็นหมูหวานหมูเค็มนะคะทำง่ายๆไม่ยากเย็นเลยนะคะเอาคนที่อยากไปทำลองทานนะคะพี่น้องทำได้เลยนะคะเดี๋ยวป้าอธิบายใหม่นะคะช้าๆนะคะพี่น้องนำหมูสเปคนะคะพี่น้องมาล้างนะคะเรียบร้อยปั๊บตั้งน้ำต้มน้ำซุปก่อนนะคะต้มประมาณ10นาทีนะคะพี่น้องไม่ต้องให้มันเปื่อยมากนะคะ10นาทีนะคะพี่น้องปล่อยให้มันแห้งนะแล้วจากนั้นปั๊บเราก็นำหั่นหมูเป็นชิ้นๆนะคะพี่น้องจากนั้นให้สะเด็ดน้ำไปเลยจากนั้นเราก็คือนำหม้อสำหรับที่จะตุ๋นจะผัดเนี่ยนะคะพี่น้องนะคะนำมานะคะพี่น้องเราก็คือ นำสมุนไพรก็มี รากผักชีแล้วก็มีถั่ว อะไรนะพริกไทยดำนะคะกระเทียมรากผักชีนะพี่น้อง นะคะแล้วก็เราลงไปขลุกๆด้วยกันเลยค่ะแล้วก็มี อะไรนะอีก ขิงค่ะนะคะขิงแล้วก็ขลุกๆด้วยกันเลยนะคะพอตำให้พอหมาดๆไม่ต้องละเอียดมากนะพี่น้องนำหม้อที่จะตุ๋นนะคะพี่น้องเติมน้ำมันพืชนิดนึงนะคะแล้วก็หม้อร้อนเราก็นำนะคะ3อย่าง4อย่างที่เราโขลกไปแล้วนะสมุนไพรลงไปคนไปเรียบร้อยนะคะจากนั้นก็นำหมู3ชั้นพี่น้องลงไปผัดนะคะไปผัดผัดผัดเสร็จแล้วจากนั้นก็นำซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วดำลงมาเทนะพี่น้องชอบมากชอบน้อยสีเข้มข้นนะคะพี่น้องนะจากนั้นปั๊บเราก็เอาน้ำซุปเนี่ยค่ะพี่น้อง2ช้อนใหญ่ๆนะคะ2ทรพีแล้วแต่นะเรากะว่าหมูกี่กิโลนะคะประมาณเท่าไหร่นะคะพี่น้องเราก็คือเราเอามาตุ๋นทีเนี้ยเราก็ปรุงเครื่องค่ะเราก็คือใช้น้ำตาลปี๊บนะคะพี่น้องมันจะหอมนะคะน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ย นะคะก็เติมเกลือนะคะพี่น้องน้ำตาลออกหวานเค็มนะคะใครชอบหวานมากก็ใส่ว่า หวานมากนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะก็คือเราก็ต้องปรุงตามใจเราเลยค่ะนะคะปรุงก็คือ น้ำตาลชูรสนะคะพี่น้องนี่ค่ะโอ้เห็นไหมมันแห้งอันนี้เราสามารถที่ทานกับข้าวได้สบายเลยเห็นไหมสำหรับเด็กๆชอบนะคะพี่น้องที่ยังอยากลดความอ้วนนานแล้วไม่ได้กินก็อยากกินสเปคอยากกินของในแล้วและอีกครึ่งหนึ่ง 3-4 ชิ้นป้าก็ไปทอดนะคะพี่น้องหมักอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะโอ้รสชาติแซ่บมากเลยป้าชิมแล้วตะกี้โอ้อร่อยมากสำหรับเด็กๆผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะไปลองทำดูใหม่นะคะลองทำนะคะขอบคุณมากมายค่ะ หมูหวานหมูเค็มจากป้าส้มจ้าบ๊ายบายจ้า